การเปรียบเทียบความยาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ดินสอ A ยาว 145 มิลลิเมตร และดินสอ B ยาว 16 เซนติเมตร ดินสอใดยาวกว่ากัน จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า หน่วยความยาวของดินสอ A คือมิลลิเมตร หน่วยความยาวของดินสอ B คือเซนติเมตร ซึ่งมีหน่วยที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะยังนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ มาดูวิธีที่ 1 ค่ะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ จากโจทย์ดินสอ A ยาว 145 มิลลิเมตร เราจะเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรนะคะ โดยเราทราบว่า 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 140 มิลลิเมตรเท่ากับ 14 เซนติเมตรนะคะ และเหลืออีก 5 มิลลิเมตร ส่วนดินสอ B ยาว 16 เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน เนื่องจาก 16 มากกว่า 14 ดังนั้นดินสอ B ยาวกว่าดินสอ A นะคะ ส่วนวิธีที่ 2 เปลี่ยนหน่วยให้เป็นมิลลิเมตรเหมือนกันนะคะ จากโจทย์ดินสอ A ยาว 145 มิลลิเมตร เราจะมาเปลี่ยนดินสอ B นะคะ ดินสอ B ยาว 16 เซนติเมตร เท่ากับ 160 มิลลิเมตรนะคะ เพราะว่า 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ดังนั้น 16 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 160 มิลลิเมตรนะคะ นำหน่วยมิลลิเมตรมาเปรียบเทียบกันนะคะ นั่นก็คือ 145 มิลลิเมตร และ 160 มิลลิเมตรค่ะ 160 มากกว่า 145 นะคะ ดังนั้นดินสอ B ยาวกว่าดินสอ A ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ กล้าสูง 1 เมตร 56 เซนติเมตร และเก่งสูง 145 เซนติเมตร ใครสูงกว่ากัน จากโจทย์ข้อนี้นะคะ มีหน่วย 2 หน่วยคือเมตร กับเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจะยังนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ โดยวิธีที่ 1 ค่ะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตร กล้าสูง 1 เมตร 56 เซนติเมตร มีหน่วยเป็นเมตรอยู่แล้วนะคะ เก่งสูง 145 เซนติเมตร เราจะเปลี่ยน 145 เซนติเมตรให้เป็นเมตรนะคะ โดยเราทราบว่า 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้น 145 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร 45 เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้เราได้หน่วยที่เหมือนกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเมตรและเซนติเมตร นักเรียนจะเห็นว่าในหน่วยเมตรมี 1 เมตรเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็จะไปเปรียบเทียบในหน่วยเซนติเมตรค่ะ ซึ่งก็คือ 56 เซนติเมตรกับ 45 เซนติเมตร 56 เซนติเมตรมากกว่า 45 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า กล้าสูงกว่าเก่ง ต่อไปวิธีที่ 2 นะคะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตร จากโจทย์กล้าสูง 1 เมตร 56 เซนติเมตร เปลี่ยน 1 เมตรให้เป็นเซนติเมตรนะคะ โดย 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร รวมกับอีก 56 เซนติเมตร ได้เป็น 156 เซนติเมตร เก่งสูง 145 เซนติเมตร ตอนนี้นะคะเราได้หน่วยที่เหมือนกันนั่นก็คือเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนำ 156 มาเปรียบเทียบกับ 145 นะคะ 156 มากกว่า 145 ดังนั้นสรุปได้ว่า กล้าสูงกว่าเก่งค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 3 กิโลเมตร 500 เมตร ระยะทางจากบ้านถึงวัด 1,800 เมตร ระยะทางใดยาวกว่า จากโจทย์ข้อนี้นะคะ มีทั้งหน่วยกิโลเมตรและเมตร ดังนั้นเราจะเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ โดยวิธีที่ 1 ค่ะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นกิโลเมตรนะคะ จากโจทย์ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 3 กิโลเมตร 500 เมตร มีหน่วยเป็นกิโลเมตรอยู่แล้วนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงวัด 1,800 เมตร เปลี่ยน 1,800 เมตร ให้เป็นกิโลเมตรนะคะ โดยเราทราบว่า 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร ดังนั้น 1,800 เมตร ก็จะเท่ากับ 1 กิโลเมตร 800 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะนำตัวเลขในหน่วยกิโลเมตรมาเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ 3 กิโลเมตร มากกว่า 1 กิโลเมตร ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน ยาวกว่าระยะทางจากบ้านถึงวัดนะคะ ต่อไปวิธีที่ 2 ค่ะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 3 กิโลเมตร 500 เมตร เปลี่ยนให้เป็นเมตรนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร 3 กิโลเมตรก็จะเท่ากับ 3,000 เมตรนะคะ รวมกับอีก 500 เมตร ได้เท่ากับ 3,500 เมตร และระยะทางจากบ้านถึงวัดคือ 1,800 เมตรนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันแล้ว เราก็จะนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันค่ะ 3,500 มากกว่า 1,800 นะคะ ดังนั้นระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน ยาวกว่าระยะทางจากบ้านถึงวัดค่ะ จากตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างนะคะ เราได้ข้อสรุปว่า การเปรียบเทียบความยาว หรือระยะทางที่มีหน่วยต่างกัน ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องว่าง ข้อที่ 1 94 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตร กับ 900 มิลลิเมตรนะคะ ในข้อนี้มีหน่วยไม่เหมือนกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีหน่วยเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร ฝั่งขวามือมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกัน โดยครูจะเปลี่ยน 94 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตรนะคะ 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร 94 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 940 นะคะ รวมกับอีก 7 มิลลิเมตร ได้เป็น 947 มิลลิเมตรค่ะ มีหน่วยมิลลิเมตรเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันค่ะ 947 มากกว่า 900 นะคะ ดังนั้นเราจะเติมคำว่า มากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 3 เมตร 45 เซนติเมตร กับ 405 เซนติเมตรค่ะ เราจะเปลี่ยน 3 เมตร 45 เซนติเมตร ให้เป็นเซนติเมตรนะคะ โดย 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร 3 เมตรก็จะเท่ากับ 300 เซนติเมตร รวมกับอีก 45 เซนติเมตร ได้เป็น 345 เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้มีหน่วยเหมือนกันคือเซนติเมตร นำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันนะคะ 345 น้อยกว่า 405 ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 2,800 เมตร กับ 3 กิโลเมตร 100 เมตร ในข้อนี้นะคะ ครูจะเปลี่ยน 3 กิโลเมตร 100 เมตร ให้มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ โดย 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร 3 กิโลเมตร ก็จะเท่ากับ 3,000 เมตรนะคะ รวมกับอีก 100 เมตร ได้เป็น 3,100 เมตรค่ะ 2,800 เมตร น้อยกว่า 3,100 เมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ 4 5 กิโลเมตร 700 เมตร กับ 2,500 เมตรนะคะ ในข้อนี้มีหน่วยกิโลเมตรกับเมตรนะคะ ครูจะเปลี่ยน 5 กิโลเมตร 700 เมตร ให้เป็นเมตรค่ะ โดย 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร 5 กิโลเมตร ก็จะเท่ากับ 5,000 เมตรนะคะ รวมกับอีก 700 เมตร ได้เป็น 5,700 เมตร 5,700 เมตร มากกว่า 2,500 เมตรนะคะ เติมคำว่ามากกว่าลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 155 มิลลิเมตร กับ 15 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรนะคะ ในข้อนี้เราจะเปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นมิลลิเมตรนะคะ 1 เซนติเมตร เท่ากับ 10 มิลลิเมตร 15 เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ 150 มิลลิเมตรนะคะ รวมกับอีก 5 มิลลิเมตร ได้เป็น 155 มิลลิเมตร ซึ่งเท่ากับฝั่งซ้ายมือนะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า เท่ากับลงไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจวิธีการเปรียบเทียบความยาวบ้างไหมคะ อย่าลืมนะคะว่า ก่อนเปรียบเทียบความยาว เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวน พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ